กลัวคนเลียนแบบ เยี่ยมมาก ตบมือทำไมโฟ ตกลงโฟจะได้เรียนไหมเนี่ยไหนบอกว่าเรียน ไม่เรียนละ โฟไม่เรียนละ ทั้งคู่นะ ทั้งคู่ เดี๋ยวกลับบ้านเจอแข่งเมื่อวานไม่เห็นเจอ เก็บเล็กผสมน้อยโอ้ยไม่ บ้านยายไม่ไปเก็บเล็กผสมน้อย เสียเวลา โอ้ค่ะ เรื่องของยาย เรื่องของฉันที่ฉันอยากจะเล่าอ่ะ มีอะไรเบ้า อยากจะเล่า รักเธอนะ บ้านฉันไม่เรียกเธอหรอก ไม่เรียกเธอ เรียกฉัน ไม่เรียก ไม่เรียก ค่ะที่รักเอ้ย เยิ้มเล็บ อะไรเขินเหรอ พี่ก็รักเธอนะ <laughs> เออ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 โอ้โอ้ยอย่าอย่าเพิ่งออกโอ้ยอย่าฉันเสียของเออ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  ฉันไม่อิจฉาหรอก ชายหนึ่งในดวงใจชายทั่วไปคือกำไรชีวิต คติสอนใจ จริงเหรอยายชายหนึ่งในดวงใจ ชายทั่วไปคือกำไรชีวิต ยายคนสวยกินข้าวหรือยังเออเออเอ้ยคุณเป็นใครอ่ะน่ารักจังเลย อืม I love you กินแล้วค่ะตำถั่วตำถั่วกับไข่ดาวอ่ะ คุณกินข้าวหรือยัง อืมกินเผื่อแล้วนะ อิ่มหรือเปล่า ไม่เขินอ่ะ <laughs> สวยครับสวยมาก คุณปากหวานมากแก้วเขิน <chuckles>